สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเทศเล็กๆ ที่น่าสนใจประเทศหนึ่ง นั่นก็คือ บรูไน ดารุสลาม หรือที่รู้จักกันในชื่อ บรูไนครับ ประเทศนี้อาจจะไม่เป็นที่รู้จักมากนัก เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ และเป็นเอกลักษณ์มากมาย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเจาะลึกกันเลยนะครับ ภูมิหลังและที่มา บรูไนมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ย้อนไปถึงศตวรรษที่ 7 ในฐานะอาณาจักรการค้าที่รุ่งเรืองและทรงอิทธิพลในภูมิภาค อาณาจักรบรูไนเคยแผ่ขยายอำนาจ ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะบอร์เนียว และบางส่วนของหมู่เกาะฟิลิปปินส์ในยุครุ่งเรืองช่วงศตวรรษที่ 15 ถึง 17 ชื่อของประเทศ บรูไน ดารุสลาม มีความหมายว่า ดินแดนแห่งสันติสุข ซึ่งสะท้อนถึงการปกครองด้วยระบอบสุลต่านที่มีเสถียรภาพ และเจริญรุ่งเรืองมาอย่างยาวนาน ช่วงเวลาสำคัญ ยุคทองของอาณาจักรในช่วงศตวรรษที่ 15 สุลต่านที่ 5 นามว่าโบนเกียะได้นำพาบรูไนเข้าสู่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุด ด้วยการขยายอาณาเขต และสร้างความสัมพันธ์ทางการค้า กับอาณาจักรอื่น ๆ ทำให้บรูไนกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ การเข้าสู่ยุคอาณานิคม ในช่วงศตวรรษที่ 19 บรูไนเริ่มสูญเสียดินแดนให้กับจักรวรรดิอังกฤษ และกลายเป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษในปี 1888 ก่อนที่จะได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ในวันที่ 1 มกราคม 1984 บุคคลสำคัญ ผู้นำคนสำคัญที่สุดของบรูไนในยุคปัจจุบันคือ สมเด็จพระราชาธิบดีหัสนัน โบนเกีย ซึ่งทรงเป็นสุลต่านองค์ที่ 29 และเป็นประมุขของรัฐมาตั้งแต่ปี 1967 พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศให้ทันสมัย และใช้รายได้จากน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน วัฒนธรรมและประเพณี วัฒนธรรมของบรูไนมีพื้นฐานมาจากศาสนาอิสลามอย่างเข้มข้น ประเพณีและวิถีชีวิตของประชาชน จึงเกี่ยวข้องกับหลักคำสอนของศาสนาอิสลามเป็นหลัก ภาษาทางการคือภาษามาเลย์และภาษาอังกฤษก็มีการใช้กันอย่างแพร่หลาย ศิลปะที่มีเอกลักษณ์ได้แก่ การทอผ้าซองเกต ซึ่งเป็นผ้าทอด้วยไหม และดิ้นทองอย่างประณีต และงานฝีมือจากทองเหลือง สภาพภูมิประเทศและเศรษฐกิจ ภูมิประเทศ บรูไนตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเกาะบอร์เนียว โดยมีพรมแดนทางบก ติดกับรัฐซาราวักของมาเลเซีย และมีพื้นที่ชายฝั่งติดกับทะเลจีนใต้ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นป่าฝนเขตร้อน เศรษฐกิจ บรูไนเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจมั่นคง และร่ำรวยที่สุดประเทศหนึ่งในโลก รายได้หลักมาจากการส่งออก น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญที่สุด และเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศมาโดยตลอด ค่า GDP ต่อหัวของบรูไน ถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของโลก การปกครองบรูไนมีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่มีสุลต่านเป็นประมุขของรัฐ และประมุขของศาสนาอิสลามควบคู่กันไป ซึ่งเป็นรูปแบบการปกครองที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานและมั่นคง ข้อมูลสรุปที่เป็นจุดเด่น ประเทศเล็กแต่ร่ำรวย ด้วยรายได้มหาศาลจากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติทำให้บรูไนเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ดินแดนแห่งอิสลาม ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ และเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมและกฎหมาย ไม่มีภาษีเงินได้ ประชาชนในบรูไนไม่จำเป็นต้องเสียภาษีเงินได้ส่วนบุคคล และรัฐบาลมีสวัสดิการที่ดีเยี่ยมเช่น การศึกษาและสุขภาพฟรี เมืองหลวงอันงดงาม BandarSeriBegawan เมืองหลวงของบรูไน เป็นที่ตั้งของมัสยิดที่งดงาม และพระราชวังขนาดใหญ่ การปกครองแบบสุลต่าน บรูไนมีสุลต่านเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศ ทำให้เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลก ที่ยังคงมีการปกครองแบบนี้ สุดท้ายนี้ ในเรื่องของสถิติและตัวเลขต่างๆ เช่นค่า GDP ที่แน่นอน อันดับความสุข จำนวนประชากร หรืออันดับคุณภาพประชากร อาจมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และแหล่งข้อมูลก็มีหลากหลาย ดังนั้นจึงไม่สามารถระบุตัวเลขที่ชัดเจนและเป็นปัจจุบันที่สุดได้ในทันทีครับ อย่างไรก็ตาม ข้อมูลที่เราได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็เพียงพอที่จะทำให้เห็นภาพรวมของประเทศบรูไนได้อย่างละเอียดและครบถ้วนแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการสรุปในครั้งนี้นะครับ